คนเนี่ยในที่นี้เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้อ่าเขามีโครงการ อ่าปรับทุกข์ผูกมิตรซึ่งให้ตำรวจเนี่ยออกมาพบปะประชาชนให้เป็นกันเองกับประชาชนในพื้นที่ให้มากที่สุดเพื่อจะได้ รับทราบปัญหาในพื้นที่ว่าอย่างเช่นว่ามันมีการลัก ลักวิ่งชิงปล้น หรือว่า ชิงทรัพย์กลางคืนอะไรแบบเนี้ยหรือมียาเสพติดหรือว่าบ้านในบ้านถูกคุกคามมีคนแล้ว อย่างเมื่อกี้อยู่นู้นเขาบอกว่ากลางคืนเนี่ยมีคนเมา มา ได้มีการแจ้งได้คือแจ้งไปที่หนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้ภายในสิบสองนาทีผมจะมาถึง ซึ่งซึ่งเมื่อกี้เขาก็บอกว่า ไม่เคยมาซึ่งผมบอกทีแรกกันผมไม่ทราบ แต่ตอนนี้ผมเมื่อคืนเกิดเหตุ เอ่อตีสิบสองกลางคืนนะครับ ซึ่งเสร็จแล้วตีสิบสองแปดนาทีผมมาถึง อยู่แต่ควรจะต่อผมมาจากโรงพักนะถ้าตำรวจมาถึงแปดนาที ทำเวลาให้เขาจับไปแล้วเมื่อกี้นะ